ช่วงนี้มาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องต่อมานะคะก็คือเรื่องของทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะเขาได้มีการสั่งช่วยชาวไร่อ้อยจ่อขยายโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ 3% นะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยนะคะว่าได้มีการมอบนโยบายให้ทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในการช่วยเหลือตลอดจนพัฒนาศักยภาพเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะให้มีผลผลิตอ้อยที่ดีค่ะให้ได้น้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลทรายที่มีคุณภาพเพื่อที่จะทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโดยล่าสุดนี้นะคะก็ได้รับรายงานจากนายวิริศวิเศษศิลป์เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายค่ะว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเดินหน้าโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำแล้วก็ซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยค่ะเพื่อที่จะนำมาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยแล้วก็แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในช่วงปี 2565 ถึง 2567 แล้วก็เตรียมการขยายโครงการอีกเป็นปี 2568 ถึง 2570 ในวงเงินปีละ 2,000 ล้านบาทรวมเป็น 6,000 ล้านบาทค่ะโดยในการประชุมเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการหารือถึงในเรื่องของการขยายอายุโครงการเนื่องจาก กำลังจะหมดอายุในเดือนกันยายน 2567 นี้นะคะและที่สำคัญก็เป็นโครงการที่จะช่วยชาวไร่อ้อยในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยนะคะเพิ่มสภาพคล่องด้านการเงินนะคะทั้งด้านการผลิตอ้อยแล้วก็ส่งเสริมการตัดอ้อยสดลดปัญหาอ้อยไฟไหม้แล้วก็ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งโครงการเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการนำเครื่องจักรกลมาใช้ในไร่อ้อยแบบ ครบวงจรนะคะทดแทนการขาดแคลนแรงงานคนรวมไปถึงการรองรับนโยบาย BCG Economy นะคะแล้วก็รวมถึงทำให้ พี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ยมีแหล่งน้ำสำรองเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเมื่อเกิดภัยแล้งนะคะฉะนั้นค่ะจึงได้มีการเสนอขอขยายโครงการอีกเป็นปี 2568 ถึงปี 2570 ในกรอบวงเงินปีละ 2,000 ล้านบาทรวม 3 ปีเป็น 6,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะกรณีที่ใช้วงเงินในแต่ละปีไม่หมดก็สามารถที่จะนำไปทบใช้ในปีถัดไปได้ด้วยนะคะโดยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นแบบลอยตัวนะคะแล้วก็ ส่วนที่รัฐชดเชยดอกเบี้ยเนี่ย 3% ก็ ยังต้องหารือกันในที่ประชุมต่อไปอย่างไรก็ตามค่ะจะพยายามให้พี่น้อง ชาวไร่เนี่ยรับภาระ 2% เท่าเดิมสำหรับโครงการปี 2565 ถึง 2567 นี้ก็มีวงเงินกู้ของธนาคารเพื่อที่จะ เป็นของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะปีละ 2,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะคะอยู่ที่ 6.975% พี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ยก็จ่ายดอกเบี้ยประมาณ 2% รัฐบาลชดเชยให้ 3% และธกส.ก็จะรับภาระส่วนที่เหลือ 1.975% นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการปล่อยสินเชื่อไปแล้ว706ราย วงเงิน 2,335 กว่าล้านบาทนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะนำมาช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะคะสำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ 3% นั่นเองนะคะโดยเฉพาะพี่น้องที่ ทำไร่อ้อยในช่วงนี้นะคะก็นำมาฝากกันเผื่อท่านใดที่ กำลังรอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอยู่ต้องบอกว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยนะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะก็นำมาฝากกันในเช้าวันนี้